ไปต่อกันที่เบตงนะครับสำหรับใครที่ชอบจับเรื่องของจักจั่นนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ถึงฤดูแล้วนะครับมาแล้วสำหรับการจับจักจั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับเขาบอกว่าแห่กันจับจักจั่นสร้างรายได้นะครับปีละสองครั้งและที่สำคัญขายได้ราคาดีด้วยครับ ยามค่ำคืนนะครับในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาต้องบอกว่าคึกคักไปด้วยชาวบ้านและก็เด็กๆที่ออกมาจับจักจั่นตามเสาไฟฟ้าและก็พุ่มไม้โดยใช้ไฟสายหรือว่าไฟนีออนนะครับในการล่อตัวจักจั่นออกมาเมื่อจับแล้วเนี่ยก็นำไปขายหรือประกอบเป็นอาหารสร้างรายได้นะครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูของจักจั่นเป็นรายได้เสริมด้วยและก็จักจั่นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็บอกว่ามีเป็นจำนวนมากราคาขายอยู่ที่ตัวละ สองถึงสาม บาทครับจากเดิมเนี่ยนะครับราคาตัวละสามบาททำให้บางคนเนี่ยมีรายได้นะครับคืนนึงเนี่ยหลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับขณะที่ร้านอาหารรวมไปถึงผู้บริโภคเองเนี่ยก็นิยมที่จะซื้อไปทำเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นทอดคั่วยำหรือว่าแกงซึ่งจักจั่นเนี่ยก็จะออกมานะครับเพียงทุกๆสองปีจึงถือว่าเป็นของหายากและก็เป็นสีสันของวิถีชุมชนเบตงในช่วงนี้ด้วยครับเนี่ยก็